ครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่สามมาชมกันนี่ครับ ชมกันได้จุใจเดี๋ยวค่อยชมคลิปเต็มนะนะครับเดี๋ยวค่อยชมคลิปเต็ม เราดูพิมพ์นะครับต้องมีความอ่อนช้อยไม่ว่าจะเม็ด บัวนะบัวสองชั้นลายกระหนกอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เส้นซุ้มเนี่ยมีความคมชัดนะครับ ไม่ตื้นเบอร์นะครับ ไม่ว่าใบหน้าพระเกศนะครับต่างๆใบหูนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเส้นแตกอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่มีหลายบล็อกนะ จากที่ศึกษามามีหลายบล็อกนะครับ เราก็จำพิมพ์ให้แม่นนะครับแขน มีความลึกชัดนะครับนี่ที่ผมดูเนี่ยครับเนี่ยพิมพ์มีความลึกชัดนะครับไม่ว่าเรื่องของลายกระหนกและเชิงช่างนะครับเป็นหล่อแม่พิมพ์ประกบนะครับการติดหูสวยงามนะครับเนี่ย สนิมของหูเหรียญ มียันเทาะนะครับนี่แล้วก็สนิมด้านหลังอันนี้ไม่ได้จานเยอะนะครับ ร่องรอยการติดชนวน